พันเอกอนุวัฒน์เหลืองวิไลผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดเคลื่อนที่เร็วบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกันกับเทศบาลตำบลตะกาง เข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะคะ ด้วยการฉีดพ่นน้ำล้างฝุ่นละอองบนพื้นผิวถนนค่ะในพื้นที่ต่างๆ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ทั้งยังเป็นการช่วยลดปัญหา PM 2.5 ด้วย เวลาฉีดเนี่ยฝุ่นละอองเขาจะอยู่ในชั้นบรรยากาศ เขาก็เลยฉีดน้ำไปหวังที่จะให้ฝุ่นเนี่ยตกลงมา พอตกลงมาเสร็จปั๊บถ้าไม่ล้างทำความสะอาดพื้นผิวถนนเนี่ยมันก็จะฟุ้งกระจายขึ้นไปอีก
ถูก
เขาก็เลยพยายามที่จะล้างทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ
ครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะในพื้นที่จังหวัดตราดเนี่ยก็เริ่มได้รับผลกระทบแล้วนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ของตำบลตะกางตลอดจนเข้าไปช่วยเหลือโรงเรียนในพื้นที่ตำบลตะกางนะคะในการลดฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนแล้วก็บริเวณโดยรอบซึ่งก็ส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจของน้องๆแล้วก็คุณครูในพื้นที่แล้วนะคะเพราะ